สวัสดีครับ ผมร้อยตรีสิมพันธชากรเป็นข้าราชการบำนาญ พูดถึงดวงตา ดวงตาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีความสำคัญมากกับการดำรงชีวิตประจำวันของคนเราและสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิด แต่ดวงตาของผมโชคร้ายฮะมีดวงตาที่มีต้อกระจกตาต้อหินในตา เป็นสองต้อนี้มานานแล้วครับ อาการมันจะตาแดง ปวดออกร้อนในตา แสบตา คันตาระคายเคืองตา มีน้ำตาไหลซึมออกมาอยู่บ่อยครั้ง ถ้าไม่ได้หยอดตานะครับ มองแสงจ้าๆหรือว่าขับรถตอนกลางคืน ต้องเตรียมผ้าเย็นไว้ซับน้ำตา เนื่องจากแสงจ้าของรถที่สวนทางมา ผมเข้าพบจักษุแพทย์ ตามนัดทุก 6 เดือน เพื่อตรวจวัดความดันตาและรับยามาหยอด <coughs> ผมต้องรับยามาหยอดตาวันละ3 ครั้ง เช้ากลางวันเย็น แล้วก็3 ตัวยาด้วยนะครับ ที่ผมต้องหยอด ปฏิบัติแบบนี้มา10 กว่าปีครับ หลายครั้งคิดเบื่อหน่าย เครียดกับการที่จะต้องมาหยอดตาวันละ3 ครั้งอยู่อย่างนี้ตลอดไป ผมนั่งคิดนอนคิดทุกวันว่า จะปรึกษาหรือว่าจะหายาอะไรที่ไหนยังไงมาเพื่อทานหรือหยอดตาของผมให้มันสดชื่นสดใส สบายตาขึ้น ผมนึกได้ภรรยาเคยซื้อยาบำรุงดวงตามาให้ครั้งหนึ่ง30 เม็ด ผมทาน30 วัน วันละเม็ดก่อนนอน ก็ดีฮะผมว่าดีของเขาดี แต่ผมก็ยังเฉยอยู่ เพราะตอนนั้น ตายังเป็นไม่มาก ตอนนี้เป็นมากครับ เป็นมากจนผมเกิดรำคาญเครียดขึ้นมา ผมคิดไปต่างๆนานา ผมก็เลยนึกได้ว่าเอล่านี่แหละ ที่ผมกิน ผมต้องค้นหาเอล่า ผมจับโทรศัพท์มากด Google ค้นหาใน Google นะฮะ เจอครับ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย เอล่าตัวนี้ครับ ผมสั่งซื้อทันทีนะครับ สั่งซื้อมาก่อนอันดับแรก 60 เม็ด เอามากินวันละ 1 เม็ดก่อนนอน ผมกินได้2 เดือน กินอาทิตย์แรกผมรู้สึกว่าจังปกติอยู่ไม่มีอะไร แต่พออาทิตย์ที่2ผมสังเกตดูในตาของผมดวงตาของผมจะขาว สดใสสดชื่น และทำให้ผมสบายตาขึ้น ยอมรับครับว่าผมทานมา แล้วไม่มีการระคายเคือง ตาไม่แดงไม่อะไรอีกเลย ไม่เหมือนแต่ก่อน จนผมลืมว่าตัวเองต้องหยอดตาทุกวัน ทีนี้ผมก็มาลองคิดว่าถ้าไม่หยอดดูจะเป็นยังไงเพราะกินยาตัวนี้เข้าไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ระคายเคือง ยอมรับว่าเอร่า เป็นยาที่ ทำให้ดวงตาของผม สดชื่นสดใสสบายสบายตาขึ้น และตัวผมก็สบายใจ ผมจะทานเอร่าไปตลอด และจะให้เอร่าเป็นผู้ดูแลดวงตาของผมไปตลอด ผมขอขอบคุณเอร่า ที่ทำให้ดวงตาของผมมีความสดใสสดชื่นสบายตาขึ้นอีกครั้ง ขอขอบคุณเอร่าครับ ขอบคุณครับ